อ่ะมาเฉลยการบ้านกันนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ บอกเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งมา ถามเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งโดยบอกพื้นที่มาให้แล้ว เราก็ยกเงื่อนไขเลย พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวที่เขาบอกมานะ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเซน อีกข้างหนึ่งเนี่ยฝั่งฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ก็ยกสูตรของมันแทนเข้าไปครับ สูตรของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเด็กๆนึกภาพสี่เหลี่ยมรูปว่าวก่อน สี่เหลี่ยมรูปว่าวนิยามมันว่าไงนะ ไม่ไม่ไม่นิยามนิยามข้อกำหนด นิยามการกำหนดว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวอ่ะเออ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 มีคำว่าประชิดมีมีคำว่าประชิดนี่แหละเออเอาไงนะมีด้านประชิดกันเฮ้ย
สองด้าน
ไม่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 เอาให้มันเนียบเนียบกว่านี้หน่อย มีด้านประชิดกันประชิดคือติดอ่ะมีด้านติดกันทำไม
ได้
ยาวเท่ากัน ยังไงสองคู่เออมีด้านประชิดกัน นี่มีด้านติดกัน ยาวเท่ากันคู่ที่หนึ่งด้านติดกันยาวเท่ากันคู่ที่สองนี่เห็นป่ะอ่ามีด้านประชิดกันยาวเท่ากันสองคู่มีด้านติดกันยาวเท่ากันสองคู่แล้วมันก็จะมีเส้นทแยงมุมเส้นสั้นเส้นนี้จะไม่ใช่แกนสมมาตรมันพับครึ่งรูปไม่ได้จินตนาการออกใช่ไหมว่าเส้นนี้พับครึ่งรูปไม่ได้แล้วก็มีเส้นทแยงมุมเส้นยาวนี่อันนี้พับครึ่งรูปได้ข่าวแล้วกัน อืมอันนี้ครับเส้นมุมเส้นยาวเนี่ยพับครึ่งรูปได้เส้นทแยงมุมเส้นยาวเป็นแกนสมมาตรสองเส้นนี้จะตัดกันเป็นมุมฉากดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเราใช้สูตรอะไรได้
เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม
เออเพราะฉะนั้นสูตรนี้นอกจากใช้กับรูปว่าวแล้วในประถมยังใช้กับอะไรได้อีกกูทวนแล้วทวนอีก
เปียกปูน
เปียกปูนจัตุรัสเออโอเคนะครับทวนแล้วทวนอีกอย่าเรียนแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆครับเรียนแล้วทบทวนมันจะได้แม่นนะครับอ่ะโอเคครับเขาถามว่าเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งยาวเท่าไหร่นะครับนะเส้นหนึ่งเนี่ยยาวยี่สิบสี่เราก็เลยไปตั้งไว้ก่อนเลยครับให้เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งยาวเท่ากับ x เนี่ย ให้เจ้าเส้นนี้แล้วกันเนาะยาว x แล้วก็เจ้าเส้นนี้ยาวยี่สิบสี่ โอเคอ่ะแทนที่เข้าไปในสูตรนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งยาวยี่สิบสี่เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งยาว x คูณกันแล้วได้สี่ร้อยแปดสิบ ดังนั้นตรงนี้ครับ คูณกันได้เท่าไหร่ก่อน หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสี่ สิบสองเออ ก็เป็นสิบสองคูณ x ได้สี่ร้อยแปดสิบ ดังนั้น x เดียว สี่ร้อยแปดสิบหารด้วยสิบสองก็ สี่สิบ x คือความยาวของเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง ยาวเท่ากับ x ยาวเท่ากับสี่สิบเซนติเมตรนะครับ อ่าเฉลยการบ้านข้อนี้ การบ้านเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับจำเป็นต้องทำนะครับ ครูไม่ได้ให้เยอะเลยแต่ละอาทิตย์อะ ข้อหกก็แนวเดียวกันเลยนะครับแนวเดียวกันทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ข้อนี้บอกว่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นแปดร้อยเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งยาวสามสิบสองอยากรู้ว่าอีกเส้นจะยาวเท่าไหร่ นะ โอเคงั้นก็ให้ ความยาว เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง เป็น x เซนนะครับ แล้วก็เอาเข้าเงื่อนไขเลยครับเงื่อนไขคือ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว เท่ากับ แปดร้อย ตารางเซน ฝั่ง ด้านซ้ายมือก็แทนสูตรลงไป เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม เราได้แปดร้อย เศษหนึ่งส่วนสองผลคูณเส้นทแยงมุม เส้นหนึ่งยาวสามสิบสองอีกเส้นหนึ่งยาว x เราได้แปดร้อยนะครับ ตรงนี้ตัดทอนกันเนาะหนึ่งส่วนสองคูณสามสอง สองไปตัดสามสองได้สิบหก นะครับ ก็เป็นสิบหกคูณ x เท่ากับแปดร้อย เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับแปดร้อยหารด้วยสิบหกเออ แม่แปดตัดก่อน แต่ถ้าเกิดคนท่องแม่สิบหกได้ก็แม่สิบหกไปเลยโอเคนะครับเออ ถ้าท่องไม่ได้ก็แม่แปดก่อนนะครับห้าสิบเซนเพราะฉะนั้นความยาวเส้นทแยงมุมอีกเส้น เท่ากับ x เท่ากับห้าสิบเซนนะครับ